สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับพบกันกับผมนะครับยืนคุยกับเพื่อนๆอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสักเที่ยง 20 นาที แต่กว่าจะได้รับฟังกันก็คงจะประมาณสักบ่าย 2 หรือเปล่าราวๆนั้นนะครับบ่าย 2 บ่าย 3 กัน แน่นอนครับว่าเรามาเจอกันในภาคกลางวันแบบนี้แสดงว่าผมจะต้องโผล่มาทักทายเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งในรอบพอดแคสต์ช่วงดึกประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะครับใครว่างใครสะดวกก็คอยไปรับฟังกันนะฮะแล้วก็ไปทักทายกันได้เนาะทุกคนครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของ World Superbike ซึ่งเสร็จสิ้นกันไปสำหรับสนามที่ 8 ในเมื่อวานนี้ เป็นสนามบาลตันพาร์คนะครับในฮังการีสนามนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นสนามใหม่นะฮะนักแข่งทุกคนก็จะยังไม่มีข้อมูลที่มากมายก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นนะครับเหตุผลนี้หรือเปล่าไม่รู้นะทำให้การแข่งขันในวันเสาร์นั้นนักแข่งประสบอุบัติเหตุกันหลายคน เรียกว่าหายจากการแข่งขันไปประมาณ 4 คน แต่เจ็บเนี่ยหนักเจ็บจำนวนเยอะกว่านั้นครับเพียงแต่บางคนก็อาจจะลงได้แต่บางคนเนี่ยก็ไม่ผ่านความฟิตรวมๆแล้วก็มีนักแข่งที่บาดเจ็บอยู่ประมาณสัก 5-6 คนกันเลยทีเดียวล่ะนะแล้วก็สนามนี้นะฮะจะใช้แข่งขัน MotoGP นะครับในอีกประมาณสักเกือบ4 สัปดาห์ข้างหน้า MotoGP จะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสนามหน้านะครับที่ Red Bull Ring ออสเตรีย ในช่วงกลางเดือนนะฮะกลางเดือนสิงหาคม หลังจากนั้นสนามต่อไปก็จะเป็นบาลตันพาร์คนะครับที่ฮังการีตรงนี้แหละ ใครที่ได้ดูการแข่งขันในเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราจะได้สังเกตได้มีข้อมูลด้วยนะฮะว่าเอ๊ะนะครับ World Superbike เป็นแบบนี้ MotoGP เนี่ยจะแข่งขันกันอีกไม่ถึงเดือนเนี่ยนะครับที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไงมันเป็นสนามใหม่นะฮะสนามที่อาจจะไม่ใช่ว่าเพิ่งก่อสร้างมานะเพียงแต่ว่าเอามาปัดฝุ่นนะครับแต่ก็มีการ ทำเรื่องของพื้นเรื่องของอะไรใหม่หลายๆจุดนะฮะ character ของสนามก็เป็นสนาม stop and go นะครับสนามวนซ้ายด้วยนะ stop and go ก็คือมีการเบรกที่หนักแล้วก็เบรกแล้วไปเบรกแล้วไปนะครับประมาณนั้นที่เราเรียกว่าเป็น stop and go มันจะแตกต่างกับสนามที่เป็นแนวแบบไหลลื่นแบบว่าบิดแบบว่าต่อเนื่องความเร็วส่งไปเลยในแบบนั้นก็จะเป็น อีก character หนึ่งนะครับทุกคนนะครับเดินไปคุยไปนะครับในบรรยากาศของบ้านนาป่าดอยเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะบางจุดก็อาจจะ ย้อนแสงนิดนึงนะครับไม่เห็นหน้าค่าตากันชัดเจนผมเดินในฝั่งนู้นก่อนดีกว่าเป็นชัยชนะเป็นความสำเร็จเป็น triple แชมป์ของ Toprak Razgatlioglu นะครับ ชัยชนะของเขาทั้ง3 race ซ้อนเลยในเมื่อวานนี้ส่งผลให้เจ้าตัวนั้นมีคะแนนนำนิโคโลบูริก้าคู่แข่งคนสำคัญของดูคาติเนี่ย26 แต้ม กับอีก4สนามที่เหลืออยู่ นะครับซูเปอร์ไบค์ก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะใน วันที่ช่วงต้นเดือนนะครับต้นเดือนกันยายน ก็ถือว่าเป็นการพักนะครับเรียกว่าเป็นการพักแบบว่าปิดเทอมช่วงฤดูร้อน <laughs> มันก็ไม่เชิงปิดกลางฤดูกาลหรอกนะครับเพราะว่าถ้าเอากลางจริงๆมันก็ต้องเป็น2สนามก่อนหน้านู้นใช่ไหมแต่นั่นก็คือการหยุดยาวตอนนี้2ล้อนี่ก็จะหยุดยาวเลยนะครับ <coughs> World Superbike หยุดยาวมาเจอกันอีกทีก็คือต้นเดือนหน้านะฮะที่ฝรั่งเศสแมกนิโครสนะครับ Toprak นั้นชนะเลยทำให้ส่วนต่าง 26 แต้มมาถือว่าเยอะไหม ถ้าว่ากันตามตรงคือยังไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่า World Superbike เขาแข่งขันกัน 1 สนามเนี่ย3 race เนาะ3 race ก็จะมี race ที่ 1 race ที่ 2 ก็จะมี 50 แต้มนะครับสนามละ25 แต้มเหมือน MotoGP นี่แหละแล้วก็มี Super Pole Race 12 แต้มก็จะเป็น 62 แต้มฮะ ส่วนต่างเนี่ย62 แต้มเลย ดังนั้น 26 แต้มก็ถือว่าแฟนๆของดูคาตินะครับแฟนๆของบูเรก้าก็ยังคงมีโอกาสที่จะไล่ตีตื้นอยู่ถ้ามองแล้วก็คือในช่วงแรกของฤดูกาลจะเป็นไปประมาณนี้ครับคือสลับกัน Toprak นั้นอาจจะมีบางช่วงนะครับที่เรื่องของการเซ็ตรถเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมีปัญหาในขณะที่นิโคลบูเรก้านั้นก็ร้อนแรงอย่างสม่ำเสมอ แต่พอ2สนาม3สนามนะครับก่อนหน้านี้ Toprak ดูเหมือนจะตั้งหลักได้ฮะ พอตั้งหลักได้เสร็จปุ๊บแล้วก็ประกอบกับบูเรก้าก็อาจจะมี จริงๆก็ไม่ได้ว่าทำพลาดมากมายนักนะครับก็คือแค่ไม่ได้สตาร์ทในแถวหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยทำให้Toprak เองนะครับไม่ต้องมีบูเรก้ามา battle กันในช่วงแรกเขาก็ฉกชิงเอาความได้เปรียบแล้วก็ไหลออกนำยาวๆกว่าที่บูเรก้าจะไล่คนนั้นคนนี้ขึ้นมาได้อย่างเงี้ยก็ทำให้ไม่มีเวลามากพอจำนวนรอบก็หมดไป อย่างในเมื่อวานนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นว่าทั้ง3 race การแข่งขันเนี่ยToprak ทิ้งห่างเยอะมากครับผมใช้คำว่าทิ้งเป็นทุ่งเนี่ยถูกต้องเลย เพราะว่าห่าง5วิ6วิ7วิ8วิขึ้นไปเนี่ยโอ้โหมันหนักนะครับหนัก แล้วบูเรก้าก็ไปทำผิดพลาดนะครับหมายถึงว่าอาจจะทำได้ไม่ดีพอในการ qualify เพราะว่า World Superbike เขา qualify กันเนี่ย ไม่เหมือน MotoGP ครับเขาแยกกันนะ race ที่1 race ที่2นี่ qualify ของใครของมันแต่ของ MotoGP คือ qualify ทีเดียวเสร็จปุ๊บเลยแล้วก็ใช้ทั้ง sprint แล้วก็ใช้ทั้ง main race แล้วก็บูริก้าก็ไม่ได้สตาร์ทในหัวแถวนะครับแล้วก็มีนักแข่งหลายๆคนนะครับที่ฟอร์มเนี่ยร้อนแรงขึ้นมาอย่างแซมโลสเนี้ย ทำได้ดีนะครับในช่วงแรกๆหรือแม้กระทั่งเปตุชี่แม้กระทั่งบาติสต้าอย่างเงี้ยอาจจะกว่าจะแซงผ่านกว่าจะอะไรขึ้นมาได้เนี่ย Toprak นี่ไม่ต้องไป battle ไปดวลกับใครละ นะครับก็สามารถที่จะใช้จุดเด่นของตัวเองในการที่ เบรกหนักๆยกลึกๆนะครับแล้วก็ไหลเอาความสำเร็จไปเวลาก็จะบวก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 ไปสุดท้ายก็กลายเป็น ทั้งหมดนั่นแหละฮะชัยชนะทั้ง3 race ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นการชนะแบบค่อนข้างที่จะขาดลอยกันเลยทีเดียวนะครับ <coughs> ตอนนี้เส้นทางการขึ้นไป MotoGP เนี่ยเขาก็จะถูกนะครับพูดถึงกันเยอะนะแฟนๆที่เชียร์อยู่ผมเข้าใจว่าก็คงจะมากมายก่ายกองเหมือนกันนะครับอยากจะเห็น ผลงานที่ไร้เทียมทานแบบนี้ชัดเจนว่ามันคงไม่มีอะไรต้องให้เขาไปพิสูจน์ตัวเองใน World Superbike ละถูกไหมครับ แล้วก็นักแข่งทุกๆคนผมบอกไว้เลยนะครับว่าการแข่งขันใน MotoGP เนี่ย คือความฝันอันสูงสุดของพวกเขาไม่ว่าจะขึ้นมาทีมไหนก็ตามจะขึ้นมาด้วยเส้นทางวิธีไหนยังไงก็ตามเนี่ยทุกคนปรารถนาที่สักครั้งหนึ่งอยากได้ลงแข่งนะครับซึ่งToprak ก็เหมือนกันแล้วความฝันของเขาก็สำเร็จลงแล้ว ก็จะถูกใจ FC กันไป แต่นะครับคนที่อาจจะไม่ได้ชอบเขาไม่ได้เชียร์เขาหรือว่าอาจจะมีนักแข่งที่ชื่นชอบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมเองก็คงไม่ก้าวก่ายนะครับแต่ก็อาจจะ ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตไปว่าอุ้ยมาก็ไม่ได้อะไรหรอกเป็นไม้ประดับเป็นนู่นเป็นนี่ก็คือคอยจ้องจะบูลลี่ผมก็จะเห็นอยู่เยอะอยู่นะครับยังไม่ได้ลงแข่งผมให้ความเขาเรียกว่าความแฟร์กับทั้งสองฝั่งนะครับของนักแข่งคือคนที่อวยก็จะเยอะคนที่ชอบที่เชียร์ในขณะที่คนที่จ้องจะกระทืบซ้ำก็เยอะเหมือนกันดังนั้นคลิปในวันนี้ผมก็จะเรียกว่าพูดถึงทั้งสองฝั่งจะได้ไม่บอกว่าผมลำเอียงนะจากใจจริงๆผมครับแต่คนที่รอเชียร์อยู่เนี่ยโอเคแหละนะครับอย่าเพิ่งไปตั้งความหวังอะไรไว้มากจนเกินไปว่าเขาจะเป็นปรากฏการณ์เขาจะต้องไปสู้กับนักแข่งคนนั้นคนนี้แล้วนักแข่งคนนั้นคนนี้ที่อยู่ MotoGP มาก่อนจะต้องพ่ายแพ้เขาแบบนั้นแบบนี้ไปคืออย่าเพิ่งไปมองเวอร์ไปขนาดนั้นต้องยับยั้งชั่งใจนิดนึง นะครับในขณะเดียวกันคนที่รอที่จะกระทืบซ้ำก็อย่าเพิ่งไปหมั่นไส้ในผลงานของเขาใน Superbike นะครับแล้วก็จะไปตัดสินว่าเก่งมาจากไหนยังไงก็ตามเนี่ยพอมา MotoGP เดี๋ยวก็ปลายแถวเดี๋ยวก็นู่นก็นี่อะไรต่างๆเนี่ยคือพอมาเห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดความไม่สบายใจ นะครับผมก็ได้คอยลบคอยนู่นคอยนี่ออกไปบ้างนะครับบางความคิดเห็นนั่นก็เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหลอกล่อให้มาทะเลาะให้มาอะไรกันผมเป็นคนที่แอนตี้เรื่องของแนวนี้นะครับคือไม่อยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยแบบว่า มาบลัฟกันมากเกินไปผมว่ามันไม่สนุกหรอกจริงๆผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องอะไรนะฮะก็คือดึงพวกดึงอะไรกันมาถล่มอีกฝั่งหนึ่งไม่ว่าจะเชียร์คนนั้นก็ตามหรือไม่เชียร์คนนั้นก็ตามเนี่ยนะแต่มุมมองของผมนะครับในเมื่อผมกล้าที่จะคุยกับ2ฝั่งนะครับทั้ง FC ของเขาแล้วก็ทั้งคนที่จ้องๆเขาอยู่เนี่ย ส่วนตัวผมก็ต้องแสดงจุดยืนของผมว่าผมมองแบบนี้ยังไง ซึ่งก็แน่นอนนะครับใช้วิจารณญาณในการรับฟังผมเองก็คงพูดให้ถูกใจทุกคนไม่ได้ผมมองแบบนี้ครับผมมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่คุณจะมาทำผลงานได้ดีใน MotoGP แค่ปีแรก ผมมีเหตุผลอธิบาย 1 2 3 4 ให้ฟัง คือตอนนี้ระดับของ World Superbike กับของ MotoGP มันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร เรื่องของรถนะครับเรื่องของทีมเรื่องของอะไรต่างๆนะครับคือเอาง่ายๆเลยนะมันไม่ได้ใช้ฝีมืออย่างเดียวอย่างเหมือนกับสมัยก่อนแล้วครับ มันต้องใช้อะไรบ้างนะมันยังใช้ทีมงานคุณเจ๋งขนาดไหนรถคุณมีศักยภาพดีขนาดไหนเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ถ้าคุณมาเอาแต่ฝีมือมาอย่างเดียวบางทีมันก็ไปยากเหมือนกัน ถูกไหมครับอันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงนะแม้ขนาดว่านักแข่งที่เรามองว่าเก่งสุดๆอย่างเงี้ย ยังไม่กล้าไปอยู่ทีมที่แบบว่า support เขาไม่พอเลยเขายังกังวลเลยครับเขายังต้องการรถที่แบบว่ามันพอไม้พอมือเขายังต้องการทีมที่แบบว่าไว้ใจได้เลยนั่นคือเรื่องจริงที่ต้องยอมรับกันจริงๆนะครับดังนั้น Toprak ไม่มีข้อสงสัยผมเองก็ชื่นชมเขานะฮะในการ แข่งขันใน World Superbike เนี่ยประสบความสำเร็จกับทั้ง Yamaha ตามจริงต้องบอกว่าทั้งคาวาซากิแล้วก่อนที่จะมาคว้าแชมป์โลกกับ Yamaha ในปี 2021 แล้วก็ต่อสู้เพื่อแชมป์โลกมาโดยตลอด แม้จะพลาดพลั้งให้กับดูคาติ แต่ก็มาพิสูจน์ตัวเองนะครับในการพา BMW คว้าแชมป์โลกตั้งแต่ปีแรกที่มาขับเนี่ยมันไม่ธรรมดา อย่าง เมื่อวานวันก่อน 2 วันที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเราได้เห็นการขับเนี่ยว่าทำไมเบรกได้น่ากลัวจังเบรกได้ลึกจังเบรกได้แรงจังเป็นส่วนต่างที่มันกินคนอื่นอยู่ระดับหนึ่งเลยนะฮะไม่แปลกใจนะครับที่เขาประสบความสำเร็จขนาดนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรกังขาในฝีมือของซูเปอร์ไบค์ สมควรอย่างยิ่งที่จะขึ้นมา MotoGP แต่นั่นแหละครับย้อนกลับมาในสิ่งที่ผมบอกไปว่า คุณจะเจ๋งมาขนาดไหนก็ตามแต่คุณเป็นน้องใหม่ของ MotoGP คุณก็คงจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการเรียนรู้แล้วก็ปรับตัว นะครับสิ่งที่ผมกังวลนะ สำหรับเขาก็คือ ในเรื่องของ M1 ในเวอร์ชั่น สูบเรียงในตอนนี้ ผมว่ามันยังไม่ตอบโจทย์สไตล์การขับของเขาในตอนนี้ฮะ คือเขาเป็นคนที่เบรกได้หนักจริงๆนักแข่ง MotoGP หลายคนก็ยอมรับในตรงนี้ฮะ เบรกได้หนักแล้วก็ได้เนียนได้นิ่งกริบ เบรกได้แรงแล้วก็กลายเป็นจุดแข็งอะเนาะ แล้วความสามารถในการเบรกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีงามมากใน MotoGP ในยุคนี้ด้วยนะฮะทุกคน คือสนามหนึ่งมันมีทางตรงแค่ประมาณ 20-30% เนาะ นอกนั้นก็เป็นโค้งหมดดังนั้นก็ต้องการการเบรกแต่ M1 ในเวอร์ชันสูบเรียงเนี่ย มันไม่เหมาะกับสไตล์การขับที่ต้องเบรกหนักๆแบบนี้ มันเหมาะกับเน้นความ smooth ความลงตัวไปในแบบนั้น ซึ่งสไตล์การขับของ Toprak เนี่ยไม่เป็นแบบนั้น แต่นะครับเรายังไม่รู้ว่า Toprak ถ้าจะต้องขับแบบสไตล์เน้นความ smooth เนี่ยเขาจะทำได้ดีขนาดไหนตรงนี้เรายังไม่เห็นไง ผมพยายามจะพูดทั้งใน 2ฝั่งเลยนะครับ ทั้งฝั่งที่ เพื่อ FC ของเขาแล้วก็ทั้งฝั่งที่แบบว่าคนที่จะรอซ้ำเนี่ยให้ได้เปิดใจลองฟังหลายๆมุมนะ ก็คือ ถ้าถามผมว่าเวอร์ชัน M1 เวอร์ชันสูบเรียง ผมว่า เขาจะต้องปรับตัวอยู่เยอะ แล้วไม่น่าจะ match กับสไตล์ เบรกหนักยกลึกของเขา นะฮะ แต่เรายังไม่มั่นใจเลยนะครับว่า Yamaha จะเอารถแข่งที่เป็น V4 ที่กำลังคิดค้นกำลังทดสอบทดลองกันอยู่ในตอนนี้เนี่ยเอามาแข่งในทันในปีหน้าไหม แม้ความต้องการของพวกเขาหรือว่าแม้ความเห็นของนักแข่งนะครับจะต้องการให้มันเป็นแบบนั้นเนี่ย แต่เรายังไม่ได้เห็นความคืบหน้าแบบอย่างเป็นทางการนะครับว่าโอเคละนะครับพวกเราพร้อมแล้ววันนั้นวันนี้อ่ะต่อให้นะครับนักแข่งจะได้ลงแข่งตอนไหนเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจน อาจจะบอกแต่เพียงว่าอาจจะเป็น wild card ของนักแข่ง test rider นะครับในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลแต่นั้นก็รอก่อน ยังไม่เห็นคือสูบเรียงเนี่ยเห็นผมถึงมองในมุมส่วนตัวไงว่าถ้าเป็นสูบเรียงเนี่ย มันยังไม่เหมาะกับสไตล์ของ Toprak เขาคงต้องปรับอีกเยอะ แต่เราก็ไม่ได้บอกนะฮะว่าเขาจะปรับไม่ได้ไง เขาอาจจะปรับได้ก็ได้นะครับเรายังไม่ทราบตรงนั้น เพียงแต่ว่ามันไม่เหมาะกับการเบรกหนักๆแบบสไตล์ที่เขาทำกับ BM อยู่ในตอนนี้เท่านั้นเอง ผมจะสื่อประมาณนั้น แต่ถ้าเป็นสูบ V เรายังไม่เห็นนะครับว่ายังไง เพราะ Yamaha ก็ค่อนข้างที่จะเก็บนะครับพอสมควรในรายละเอียดนี่คือไม่ได้ให้พวกเราได้รู้ไง ผมจำได้ว่าอเล็กรินส์นะครับแม้ว่าจะยังไม่เคยขับV4 นะ ก็เคยให้ข้อมูลนะครับอาจจะไม่เชิงว่าเป็นเชิงลึกมากหรอกว่า feeling มันเป็นแบบนั้นแบบนี้ต่างๆเนี่ยแล้วอยู่ๆมันก็ลบหายไป ผมเลยไม่มั่นใจว่าต้นสังกัดเนี่ยสั่งให้ลบหรือเปล่า แม้กระทั่งนักขับทดสอบที่เคยขับมันไปก็น่าจะระดับหนึ่งแล้วทั้งอังเดโดวิโซโซนะครับแล้วก็ออกุสโตเฟอร์นันเดสเนี่ย ก็ยังไม่มีความเห็นอะไรที่แบบชัดเจนเลยเหมือนความลับเยอะเหลือเกิน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่สามารถจะฟันธงได้ว่าถ้าสมมติเราเอา V4 แข่งจริงๆเนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามันจะตอบสนองกับไอ้เบรกหนักๆยกลึกๆเหมือนกับที่เขาทำจนเป็น signature ส่วนตัวได้หรือเปล่า สูบเรียงเราเห็นแต่สูบ V เรายังไม่ได้เห็นใช่ไหมครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะต้องมาปรับนะครับกับยางมิชลิน ยางมิชลินเขาขับยาง Pirelli มาอย่างยาวนานใช่ไหมฮะจะต้องมาเจอกับยางมิชลินเนี่ย ต้องโอ้นะครับขนาดใหญ่พอสมควรละนี่ก็คือเป็นสิ่งที่จะต้องให้เวลากับเขา นะฮะผมเลยคิดนะครับว่าส่วนตัวว่าในช่วงแรกๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปหวังเยอะแต่ถ้าทำได้ดีก็ถือว่าดีใจด้วยยินดีด้วยแต่ถ้ายังทำไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปเหยียบซ้ำหรืออย่าเพิ่งไปอะไรหรือว่าคนที่ รอจะอวยก็อย่าเพิ่งไปอะไรมากมายนักรอให้มันเกิดขึ้นจริงก่อนเพราะว่าระดับมันค่อนข้างต่างแล้วก็ต้องปรับเนื้อปรับตัวเยอะแต่ผมคิดว่าน่าจะชัดเจนประมาณสักครึ่งหลังของฤดูกาล นะครับอย่างเร็วสุดหรือไม่ก็ เขาจะแสดงเรียกว่าผลงานอันยอดเยี่ยมเนี่ยผมมีความเชื่อว่าน่าจะเป็นปี 2027 เพราะว่ามันจะเป็นยาง Pirelli ที่เขาถนัดในขณะที่นักแข่ง MotoGP ทุกคนในตอนนี้ ไม่มีประสบการณ์มากมายนักก็แค่เอาไปซ้อมนะครับในช่วงเป็น private test หรือว่าอะไรต่างๆเฉยๆ ใช่ไหมล่ะ นี่นะฮะมันจะเป็นส่วนต่างที่จะทำให้เขาเอา จุดเด่นที่คุ้นเคยกับ Pirelli เนี่ยมาใช้แล้วตอนนั้นเป็น 850 cc มันไม่เข้าใครออกใครนะฮะ ไม่เข้าใครออกใครจริงๆคุณอาจจะเคยเทียบกับ ทุกวันนี้นะครับหรือรถที่เคยดีในทุกวันนี้หรือว่ารถที่เคยแย่ในทุกวันนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าปี 2027 เนี่ยมันจะอย่างไรนั้นมันจะเป็นของใหม่ของ Toprak นะครับมีประสบการณ์ 1 ปีแล้วก่อนจะถึงวันนั้นแล้วก็ยาง Pirelli นะครับจะถูกนำมาใช้เนี่ยนี่แหละครับจะได้เห็นผลชัดเจนเลยนะครับดังนั้นก็สิ่งที่ต้องลุ้นตอนนี้ก็คือลุ้นเรื่องของแชมป์โลกนะครับแม้ว่าจะขึ้นนำอยู่ 26 แต้มเนี่ยแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าสนามหนึ่งมันตั้ง 62 แต้มเนาะ เราก็ต้องรอสำหรับแฟนๆของเขานะครับรอว่าเขาจะ มีโอกาสรักษาแชมป์โลกได้หรือเปล่าซึ่งในตอนนี้ประตูก็ค่อยๆแง้มออกมาแล้วล่ะนะฮะเพราะว่าใครแข่งด้วยเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมมันแรงมันเร็วจริงๆนะครับทั้งที่โดนกดโดนเรียกว่ากติกาควบคุมอยู่เหมือนกันแหละทั้ง BMW และทั้งดูคาตินะครับแต่ก็กลายเป็นเขาที่ฉกชิงความได้เปรียบแล้วก็ความสม่ำเสมอกว่า นั่นคือสิ่งที่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นนะครับทุกคนผมก็ยืนยันเจตนารมณ์นะครับว่าโอเคกับนักแข่งทุกคนนะฮะกับเคสต่างๆนะครับที่ออกมาผมก็จะมีมุมมองนะครับหลายๆมุมเนี่ยให้มาเปรียบเทียบทั้งมุมที่ชื่นชม แล้วก็มุมที่ให้เบาๆไว้ก่อนให้อย่าพึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็อดคิดไม่ได้ใช่ไหมครับผมเข้าใจ FC ของเขา นะผลงานมันยอดเยี่ยมมันโดดเด่นขนาดนี้แต่เราก็ชมในกรอบที่ว่าใน World Superbike มันไม่มีใครทานได้จริงๆมันเป็นปรากฏการณ์ นะฮะ เนี่ยก็คือเป็น race ที่ 1,000 ของ World Superbike นะครับในวันเสาร์เนี่ย เขาก็ชนะการแข่งขันได้ ก่อนหน้านู้นนะครับหลายปีผ่านไปก็ชนะ race ที่ 800 ของ World Superbike ก็เป็นเขา race ที่ 900 ก็ยังเป็นเขาแล้วก็ race ที่ 1,000 ก็เป็นเขา ยังคงเดินหน้าทำสถิติเริ่มก็เป็นตัวเลขนะครับที่ มันเป็นตัวเลขแบบสวยงามเนาะนะครับถ้าจะเอาพวกสายมูนะก็จะมีความหมายหน่อยดังนั้นนะฮะก็4สนามจากนี้ไปนะครับมีเวลาให้เขาได้ทำสถิติแล้วก็แน่นอนก็คือเรื่องของการป้องกันแชมป์โลกด้วยนะครับเข้าใจ FC แหละนะฮะคือยอดเยี่ยมแค่ไหนเราว่ากันตามความจริงแต่ถ้าใน MotoGP ยังไม่เห็นยังไม่ทราบนะครับก็อย่าเพิ่งไปมากมายนักทั้งคนที่ รอจะอวย <laughs> แล้วก็คนที่รอจะกระทืบ มันจะเป็นแบบนั้นนะไม่อยากให้สองฝั่งนี้มาเจอกันเท่าไหร่อยากให้เราคุยในพื้นฐานของความเป็นจริงซึ่งแม้ผมจะเป็นช่องบ้านๆนะครับไม่ได้มีคลิปวิดีโอประกอบไม่ได้มีรูปภาพอะไรมาเล่ามาอะไรต่างๆมากมายนักแต่ข้อมูลนะครับที่พยายามเปรียบเทียบอธิบายให้เห็นภาพเนี่ยผมก็มั่นใจว่าผมก็เอามาให้ฟังได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับทั้งหลายๆด้านนะฮะชื่นชมได้นะครับผมก็ชื่นชมเข้าไปแต่อะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นหรืออะไรที่ยังไม่แน่ใจเพราะอะไรล่ะ ไม่ได้บอกว่าพูดไปส่งๆนะครับมีเหตุผลเนี่ยมาบอกมาอันนี้อยู่เหมือนกันเนาะดังนั้นลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่าจะสวยงามกว่านะครับทุกคนเอานะครับเขาเป็นนักแข่งเพียงคนเดียวนะครับที่จะโผล่มาที่ยังเซ็นสัญญาแล้วในตอนนี้นะ แต่เรายังไม่มั่นใจว่าจากนี้ไปจะมีพวกโมโตทูเนี่ยมีหรือเปล่าพวกที่จ้องๆพวกที่เป็นข่าวลือกันอยู่เนี่ย แล้วเพื่อนร่วมทีมของเขายังไม่ทราบเลยนะครับว่าจะเป็นใคร แจ็คมิลเลอร์กับโอลิเวล่าเนี่ยใครจะต้องเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาหรือจะไม่ใช่ทั้งคู่นะครับหรือว่าจะเป็นจากไหนยังไงก็ไปตามลุ้นตามเชียร์กันเองนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยเจอกับผมได้ใน คืนนี้นะครับสัก 4-5 ทุ่มนะทุกคนแดดมา <laughs> น้ำตาจะไหลดีใจมากครับใครซักผ้าก็รีบซักซะนะฮะแต่แดดยังไงก็เดี๋ยวมันโผล่หายเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมว่าเดี๋ยวมันก็คงจะตกมาอีกแหละเหมือนเมื่อเช้านี้เดี๋ยวก็เจอกันคืนนี้สวัสดีครับ